วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์แบบ Blox Fruits นะครับผมก็วางสคริปต์ลงไปแล้วก็ execute ได้เลยนะครับผมประมาณนี้ แล้วก็รอสคริปต์มันขึ้นมาสักครู่นะครับ พอมันขึ้นมาแล้วใช่ไหมก็มีประมาณนี้นะครับ มี auto farm ฟาร์ม mastery ทำดาบทำนั่นทำนี่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ farming ผมก็จะเปิด auto farm bone ไปเลยนะครับผมก็เปิดไปได้เลย แล้วก็รอดูนะว่ามันจะฟาร์มให้เราไหม มันก็ฟาร์มให้แหละ นี่เห็นไหมมันก็ตีให้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับความเร็วนะครับ ตอนนี้มันก็ฟาร์มเร็วแบบนี้ทุกค่ายนะครับ มันก็อยู่ที่ค่ายแล้วว่าเขาจะมีฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นการสุ่มเอา bone ไปแลกอ่ะก็ตรงนี้นะ มันก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ผมก็จะปิดไว้แล้วผมก็จะไป auto farm ปกติดีกว่านะครับ อยู่ข้างบนสุดนะครับตรง main แล้วก็เปิด auto farm ได้เลยไม่ต้อง setting อะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็เปิดมันก็ฟาร์มให้แบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะฟาร์มตั้งแต่เวล1จะถึงเวลตันก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับบ๊ายบาย